ไปดาวรถเป็นแสน
เอามาสิเอาใส่ให้สามตัวมัน
เออเอามา
ถึกหลายบ่ถึกดูนะ
ถือกไว้นะ เอ้าสามตัวยังมาเต็มเต็มคักแม่ให้ไว้เนาะอันมันก็ได้ตรงตรงเต็มเต็ม
โตแล้วแม่
เด้
อืมซื้อให้มันได้ขี่เท่าซุมือนี่แล้วมันก็เสียงวดเอาตัว
อืม
ไปดาวแสนกว่า
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของแม่ปันนะครับผม มี เอฟ ซี ขอมานะครับขอว่าให้ไปตามแม่ปันให้หน่อยนะครับผมวันนี้แม่ปันใจดีนะครับ เอฟ ซี ครับจะเอางัดสูตรที่ถูกจน ซื้อรถให้หลานนะครับมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมงวดเมื่อกี้แม่ก็ถูกนะครับหกสี่นะครับเป็น สูตรคำนวณสามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับที่แม่ปัน ผีกระชากขานะครับผมนะครับวันนี้แม่จะงัดสูตร ที่ถูกจน ซื้อรถให้หลานแสนหนึ่งนะครับดาวนะครับ เอาจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม
จ้
สวัสดี
เป็นจัง
า
ครับแม่
ไดถือหลายบ่
จ้าจ้าสู้สู้สู้เพิ่นโอ้ยแม่ซื้อแล้วซื้อจังมือนี่เหมือนรุ่นมามือเรียกสิออกเขา
เอา
ขืนจ้อยวันนี้แม่โอ้ยจะเป็นเสียดายเด้เนาะสองรอบแล้วรอบก้อนก็คือกันรอบนี้ก็คือกันเลย
เด้
เออ
บ่ได้จักเทีย
แล้วบ่ได้ซื้อโอ
ยังบ่ได้ซื้อจักเทียอืม
้ยสาธุเอาให้ค่ากาแฟมื้อนี้แม่
อืมสา
จ้าให้ค่ากาแฟบ่ได้ซื้อซื้อน้ำเขา
ธุอืม สาธุบุญมันควรเงินได้ล่ะเอ้ยเงินคำแก้ว
บวกบอกเอาก็ได้ดอกงวดนี้ก็สิแม่นคือเก่าหั่นล่ะคือว่าเจ๋งกว่าเก่า
อืม ว่า ว่ามันสิกว่าเก่ายุ่นแล้วบัดนี้
เป็นจังไดแม่
เอ้ย
คักกว่าเก่าเลยบ่
เออว่ามันเฮ็ดคักอยู่นั่นล่ะลองลองเบิ่งนั่นล่ะกับมันบ่ถือก็จำเป็นต้น
อ่า
เด่นบ่แม่เด่นตัวใดงวดนี้
เอาล่ะติ
อืม
โอ้ย
เอาแล้วเนาะ
เอาแตะวัดดีพุ่นละแม่
ติวางสั่นบ่
<laughs> คือว่าสิมีแนวตัวตัวไหนก่อน
เอาก็มีอยู่แล้วเนี่ยตัวก็ได้เสียก็ซื้อบ่เสียก็บ่ซื้อ
อืม
ผู้ผู้ใดเสียงวัดอยู่แล้วนี่
ผู้ใดผู้ใดเสียก็ต้องซื้อ
อืม
ซื้อน้อยๆจะไปซื้อหลายคันซื้อหลายเป็นทุกข์คันมันบ่ถึกมา
อันตำนานผีดึงขาที่นี่แม่ปัน
อืม
อืม
เนี่ย
ตะกี้ผีดึงขาเนาะก็อยากหัวเนาะ
เป็น
เอฟ ซี ก็
อืม
แม
หัวเนาะตอนนั้น
่ แม่ปันเป็นเพื่อนกับสายทหาร
อืม
เออสายทหารเป็นจังไดแม่
สายทหารนั่นมือนั่นเพิ่นมาอยู่มาเอาเบี้ยผักนำแม่ไปปลูก
อืม
เพิ่นยากน้ำสวนเพิ่นเพิ่นเลยบ่ได้มาจักเที่ย
มื้อนั้นเพิ่นสลบเลยบ่
เออมือมันเพิ่นสลบ
ออกกล้องเที่ยเดียวบ่เข้าซ้ำ
อืมเพิ่นก็เลยฟื้นและล่ะก็
ป่วยป่วยแล้วย้อนได้บ่แม่
ป่วยย้อนแหม
เข้าโรงพยาบาล
โอ้ เอาทำไมถึงป่วยแม่
ถามเล่าอยู่เด้ อันแม่ตู้แม่ตู้เจ้าเฮ็ดบ่ซุมื้อนี่มันเข้าบ่เข้ากี่เด้ว่าซั่นเด้ข่อยยังบ่ได้ซื้อซื่อๆว่าซั่น
อืมแล้วคือบ่แก้มือแน่
อืม
อันคือบ่แก้มือแม่ตู้ รอๆอยู่ซั่นเด้คันเจ้าได้ตัวใดมาบอกเขานี่เด้อเอามาโลดวิกเลขวิ่งเจ้าหั่นน่ะ
อืม
อืม
บอกเล่าอยู่
อืม
อืมแล้ว
อืม
เล่าเหียงบ้านได้มาอืม
ทำใจบ่ทันได้
เออ
คนเบิ่งตั้งสองแสนคนเนาะมื้อนั้น
อันแนวผู้เฒ่าเนาะคันลูกว่าให้แน่แล้วมันผันใจอ่อนเนาะเราก็เลยถอย
อืม อืม แล้วซื้อหลายติ
อืม
แล้วซื้อหลายงวดนะแล้วเบิดหกพันพุ่นเนาะผู้เฒ่ายังสิไปกล้าซื้อเลขเบิดหกพันแม่นบ่ล่ะ
มื้อนั้น
แต่แม่พันหนึ่งแม่ก็ ฮ้อนที่นั่งอยู่
แม่ก็รักลูกซื้อคือกันเด้นี่
แม่ก็ลักซื้อ
จนเข้าโรงพยาบาลเลยบ่แม่
เอ อลักซื้อตลอด
เออ
ย่านเขาหูจัก แต่ปานนั้นก็ยังโพอยู่ดอกห้าละงวด
เออ
เขาถือกระหูเลยว่าซั่น
คันคันงวดได้ถือคันอันเขารู้
เออ
อืม
แต่แต่ว่าเขาเอาเงินมาให้แม่อยู่
ฟ้อน
เออ
ฟ้อนแห้งบ่ได้ที่นั่นแม่นั่นเนี่ย
อันแต่ว่าคันแม่บ่ถึงเขาอยากจมจักหน่อยนะ
แสดงว่าฟ้อนแห้งบ่ได้
เออตีนขี้แห้งบ่ได้ดอก
เออ
อืม
ทีมงานร้อยถือกัน
สิไปเฮ็ดอันคือแม่ตุบ่ได้ต้องหยอด
ปากกาใหญ่งวดนี้แม่คำนวณไปค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดไว้แล้ว
เอาเอาเอาของแม่มาเลยครับผม
บ่
อืม
แม่เขียนไปเลยครับ
แม่สิเขียนให้ไปเลยเพราะว่าอยู่ในสมองแม่นี่
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โท
แหละ
เจ้อเอา
มันจำได้อยู่
เอาบัดแม่สิเขียนให้สดๆจำได้เลยบ่แม่
จำได้มันก็บ่หลายเนาะมันก็มันก็มีเลขแค่สองตัวให้จับเอาโลดนะ
จ้า
ไม่ได้
จับคู่เอาโลดจังซี่นะ
ไม่ได้
ถ้าเทียมันแม่นฮอดก่อนแม่ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะมันก็
อืม
เออ
คือเข้าอยู่จังซี่นะ
เออ
อืม
อืม
ยังไม่เขียน มันเป็นเขียนให้
ครับเดี๋ยวช่วงรอนะครับผม
รอแบบกันเขียนหน่อยแป๊บนึงพี่น้อง
อืม
โอ้แม่นตัวยังละแม่หันขึ้นหน่อย
มันน้อยเตี้ย
เขียนตัวใหญ่ๆเนี่ย
เออ
แม่เขียนตัวใหญ่ๆนะครับผม
แม่นแม่นแล้วเนาะเฮาบ่ยังสิมันน้อยเนาะ
เรียกว่าตาดีแท้
เออ
อืม
เขียนตัวใหญ่ๆเนี่ยลูกว่าเห็น
โอ้ยังตาดีอยู่เป็นสาวสำน้อยอยู่ตัวนี้แม่
เนี่ย
อืม
แม่นปานนี้แล้วเนาะล่ะ
เออ
นี่ตรงนี้เอาทีมซะค่ะ
เพิ่นมีหมู่สายทหาร
อืม
ทำใจขั้นใดอยู่มือใดทำใจได้สิมาออกคลิปว่าซั่น
อืม
อืม
ติดต่อให้ในเด้อแม่บอกเพิ่นว่าบ่เป็นหยังแก้มือใหม่
อืม
วิ่งบอกครับแม่วิ่งหนึ่งกับแปดเหรอครับ
หนึ่งกับแปด
ครับจับคู่ให้หน่อยครับแม่
จับคู่
บอกไม่ชอบ
อืม
กำลังขึ้น
งวดที่แล้วนี่หนึ่งสี่เอ้ยหกสี่ใช่ไหมครับแม่
อืม
หรือว่าใจสมาธิ
อืม
เดี๋ยวมันจะหลงเลขเลย
ครับ
มันสิลงเลยว่าจำคิดเอาอยู่ว่า
อืม ไม่มาก
แม่ยังมันแม่
อันนี้มันผิดแม่หลงแม่หลงจังคันลูกจังไปหลอกเอาไหม
โอ้โห
ครับแม่เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับแม่
อืมมันหลงลูกจังไปหลอกเอาไหม
ครับผม
อืม
อืม
อืมให้เบิ่ง
นี่ละล่ะเอาไปหลายตัวเลยเถอะเล็บซี่เขาสิซ้ำ
<laughs> ไหนแม่แม่แม่วางไว้เลยครับผมวางไว้ตรงนั้นแหละครับแม่
อืม
เดี๋ยวสิลอกมา
หลายตัวเลยเอฟ ซีเขาสิซ้ำ
มันตัวน้อยโอ้ปะ
ครับแม่เอาปากกาออกให้หน่อยครับแม่
งวดนี้มั่นใจป่ะแม่
ก็ว่ามันมั่นใจอยู่แล้วคือว่าสิซื้อซุมนี้ละซื้อของ
อืม
อืม
เจ้าของแล้วรอบแรกก็ซื้อของเจ้าของนั่นแหละว่าเจ้าของเฮ็ดเบิ่งแล้วก็
เออ
งวดที่แล้วรักซื้อ
เออ
ทดสอบเบิ่งอืม
บ่ทัน
อันชั้นอยู่ดีล่ะเขายังบ่ให้เป็นหยัง
เป็นหยัง
อันซื้อหากรเขาว่ามันมันเต็มหมดแล้วเขาบ่ขายให้บัดซื้อบางหัน
อืม
เขาแบบเขาโรงพยาบาลเขาเลยบ่ได้ขาย
อ๋อ
ยังบ่ได้เงินจักเที่ย
เลยบ่ได้อืมมันเลยบ่ได้สนอกสาเหตุมัน
อืมอืม
อืม
ซื้อหม่องอื่นก็บ่ได้
อันแม่บ่รู้จักทางสิไปซื้อซื้อแต่ผู้ใดผู้เจ้าของเคยรู้จักอยู่นะ
เขาก็ขี่มาขายในแม่ลอตเตอรี่ก็ได้
เขาบ่มาเฮียนเฮาจักเที่ยแม่ฮอดสั่ง
นี่ ติดป้ายในแม่มื้อหลังลอตเตอรี่มาที่นี่นะว่าซั่น
อัน
เราไปจ้างข้างนอกคุณ
ไปอัน หมู่ใดล่ะสู้ถ้าเห็นอันอันรถเขามาขายลอตเตอรี่บอกมาเฮียนแม่แหน่เด้อเขาเจ้าก็บ่มาจักเที่ย
เด้ เออ
มาจังได
เขา
อืม
แม่อยู่ในป่าผักขุนบ่มีไผ
เออ
เขาก็สิมาไว้จักแม่ก็อยู่พุ่นเนาะเขาก็สิเอาหาคนแม่เฮียนก็ปิดไว้แม่นบ่ล่ะ
เห็น อืม
เออ
อืม
ครับ
เขาก็สิบ่เห็นเขาก็สิผ่านจังซั่นก็บ่จัก
สูตร แม่ครับสูตรสูตรนี้คือสูตรใหม่หรือสูตรเก่าของเราที่เคยทำ
สูตรที่เคยทำมันล่ะสองสูตรไม่เอาลงนี่
โอ
อ๋อสองสู้ตรรวมกันเป็นสูตรเดียว
สองสูตรร่วมกัน
เออสองอันร่วมกันเฮ็ดอันสูตร
แม่เลยบ่เฮ็ดให้เบิ่ง
สูตรสูตรนี้ใช่ไหมครับที่ว่า
นี้ เออ
ซื้อรถให้หลานเนี่ยครับ
เออก็อันนี้ล่ะอันซื้อรถในร้านก็ได้
โอ
จังใดจังใดซื้อให้หลาน้แม่
เอามันถูกเนาะ
โอ้
ถึกหลายบ่ถึกดูนะ
มันถูกไว้นะ เอ้าสามตัวแม่อันใดยังมาเต็มเต็มคักแม่หายไว้เนาะอันห้านั่นอัน
อืม มามาสามตัวตรง
อันอัน หกศูนย์สองอันไหมล่ะ
อยู่นี่คือบ่มีสามตัวละ
อืม
มันได้ตรงตรงเต็มเต็ม
แม่
เด้
อืม
แม่ชุดนี้ทำไมไม่มีสามตัวครับแม่
โอ้ย
คือบ่เติมให้ลูกเนี่ย
แม่บ่กล้าเฮ็ดจ้ะมันบ่ถือ
เอ้า
เอา
เอาสองตัวก็เอาเถอะ
โอ
เออ
ถ้ามันบ่ถือมา
้
เอฟ ซี สิว่าขี้คุยหลายปะสิว่า
<laughs>
เนาะ สองตัวมันถือก็ดีแล้วล่ะแม่ว่า
ครับก็คือสูตรนี้เนี่ยเคยถูกจนซื้อรถให้หลาน
อืม เออก็ซื้อให้มันได้ขี่เท่าซุมื้อนี่แล้วมันก็เสียงวดเอาตัว
อืม
<laughs> เป็นดาวไง
เอาดาวหรือว่าซื้อสดครับแม่
ไปดาว มันไปดาวเขาเนาะ
เออ
ดาวดาวดาวไปเท่าไหร่ครับแม่
แม่ก็ ไปดาวแสนกว่า
พาแสดงว่าถูกเป็นแสนเลย
โอ
ได้เป็นแสน
เออ้ไปดาวแสนกว่า
แม่คือบ่เติมให้แน่สามตัวถือเป็นแสนป่านนั้นยังย่านบ่คิว
อืม ขอสักตัวได้ไหมสามตัวเนี่ยครับ
หาเทียหาเทียมาพอสามตัวอืม
อืม ไปดาวรถเป็นแสน
เอามาสิเอาใส่ให้สามตัว
เออเอามา
เออ
นั่น
เร็วๆเออ
เออทดสอบเบิ่งเด้อ
ค่ะ เอาเติมให้เอฟซีน้ำแน่
ไม่เคยออกที่ไหน
เออ
ไม่เคยออกที่ไหนใช่ไหมครับแม่
เอาเก่าเด้อใส่โลด
บ่ให้
อ่า แม่ใจอ่อนแล้วครับใจอ่อน
ใจอ่อนได้แล้วอืม
เก้าแปดห้า
แล้ว
อืมมักจังบ้านนี่
อืม
เก้า
ไม่ยังกับพ่อไว้
เจ็ดห้า
ไปเอาเจ้าพันใบเลย
เอา
เออ
อืม
เอาเลย
เอา
เอาเลย
หาเทียมมันเขา
เออ
อืม
วันนี้
ของแท้เลยบ่เนี่ย
ซื้อรถให้หลานอีกไหมครับ
ห้อยขันออกซื้อให้หลาน
ซื้อกันสดเนาะแม่เนาะ
ไผนอพันได้หลานแม่หึมันคือมีเบิดทุกคนแล้วล่ะ
โอ้มีหลาย
หลานหัวแก้วหัวแหวนก็ได้เบิดแล้วลูกไส้หลาก็ได้แล้ว
เออ
โอ
แม่ก็ไว้เฮ็ดทุนซะเนาะ
้
เอาไว้แต่เฮ็ดทุน
เออ
อืม
เนาะ
อ
เนียน
มันมันืมันเบิดผู้ซื้อให้แล้วคันบ่ออกให้พ่อไอ้อายอีก
ม
เลขงามเลย
คัน
เออ
อืม
อืม
เลขงามงามพี่น้อง
เลขงามเนาะ
เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดห้านะครับ
แม่น
สามตัว ให้มาสองหาง
หรือไม่ก็กลับหัวก็หกแปดห้า
เออ
หกเจ็ดห้านะครับเก้ากับหกนะครับ
อืมกับบนล่างอะไรจะได้หันน่ะ
เลขงาม
อืม
เลขงามงามพี่น้อง
มันฟันให้บ่ได้ดอกแม่เฮ็ดได้มาจังสั่นก็เอาจังสั่นแล้วเนาะลูก
โอ
ตาม้สูตรนะแม่เนาะ
แต่ว่าแตะเก่ามันมันเข้ามาเรื่อยๆอยู่หั่นนะมันบ่ทันได้ผ่านจักเทื่อได้ล่ะแต่ว่าแม่บ่ได้ซื้อซื่อ
โอ้
อืม
อืม
ๆการมันถือก็บ่หลายดอกซื้อเทื่อละสองตัว
อืม
โอ
ครับ
้
อืมบ่ซื้อหลาย
ครับเราแบบ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ปันนะครับ เอฟ ซี ครับผมเอางัดงัดชุดนี้คือชุดที่ถูกจนซื้อรถให้หลานเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ลองพิจารณาดูเป็นแนวทางของแม่ปันนะครับงวดเมื่อกี้ก็แตกอยู่นะฮะ สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ก็มี เอฟ ซี ขอมาเยอะนะครับ บอกว่าไปตามแม่ปันเลขสูตรให้หน่อยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ